สวัสดีค่ะที่นี่
ถ้าจะจับหางมัน
บ้านของพี่สาว บ้านพี่สาวคนโตเหยพี่น้อง คอยจะมาเสนอสัตว์เลี้ยงของเพิ่นเด้อมีอย่างแน่ ว่าซานอวดบ้านเราก็เสนอสัตว์เลี้ยงของเพิ่นเด้อ
มีสองตัว
เอ่อมีอะไรบ้างพี่ซีเอาเสนอ รับทรัพย์มันหนีหอยพี่น้อง หนีมาหลีอยู่มุมบ้าน รับทรัพย์ค่ะสวัสดีเพื่อนๆหน่อยสิ
มีสัตว์สองตัว
มีสัตว์สองตัวสัน รับทรัพย์ ไม่รับแขกเลยเหรอลูกฮะไม่รับแขกเลยเหรอ มามาทางนี้มา
เอาอีกานก่อนก็ได้นะ
มา อันนี้คืออีการนะคะ
เชื่อ
อีการ อีการคะมา
หันหน้าอยู่ตรง
วันนี้ไปนากับอีการทั้งวันนะคะ
มันไม่เห็นหน้าอีกอ่ะ
อีการคะ โอ้
ตาน้ำตาลมาก
อีการคะ มาเล่นกับพี่นีนะคะ พี่นีกำลังกินข้าวอยู่นะคะ
น้องน้ำตา
มีมีพินด้วยนะคะ พี่เคยไม่อยู่แล้ว
ไปละ
บ่ได้แล้วล่ะพี่น้อง อันรับทรัพย์มันหนีไปอยู่เหล่าแล้วพี่น้อง <laughs> รับทรัพย์บอบออยากคุยกับคนแปลกหน้า เราก็ชมบรรยากาศ
ของหน่อย
รอบบ้านของพี่เขาก็แล้วกันนะคะ
หน่อย
มืดมืด มืดมืดเราไปดูหลังบ้านนะคะ
น้ำหมีดูหมาไม่ให้มือ
เราไปดูหลังบ้านพี่นี้นะคะ อันนี้คือหน้าต่าง หลังบ้าน <coughs> วันค่ำคืนนี้เรามาเล่นกับพี่นีนะคะ อันนี้หลังบ้านพี่นีนะคะ หลังบ้านพี่นี มันก็จะมืดๆนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้านนะคะ มีป่า มีกำแพงล้อมรอบ มีต้นยอ แล้วก็ มีป่าช้าเหงานะคะ แล้วก็มียุ้งข้าวค่ะ ยุงเขาพี่น้อง
นั่นไงรับทรัพย์นอนอยู่ตรงนั้นไง
คางอยู่ รับทรัพย์มันอยู่ใต้เตียงนะคะ มันไม่อยากจะคุยกับคนแปลกหน้า มันไม่อยากจะคุยกับคนแปลกหน้า
เยียบ
มันไม่อยากจะคุยกับแบบคนกับแปลกหน้าแล้วก็ไม่คุยกับมันก็ได้นะคะ
คุยกับหมาแทน
คุยกับหมาแทนเหรอ นี่ อีการมานี่ อีการมานี่
ลุกขึ้น
คนเขาเบิ้งเนี่ย
ฮะ
เสียไปจักบาทนี่
เรามาดูต้นไม้หน้าบ้านพี่เขานะคะ มีอะไรมั่งนะคะ อันนี้ต้นอะไรคะพี่นีคะ
ต้นนั้นนาคราช
ต้นนาคราชนะคะ สวยไหมคะนาคราช และต้นดอกสีเหลืองๆชื่ออะไรคะ
ท่องได้
ทองอุไรนะคะ หน้าบ้านมีต้นไม้อะไรมั่งคะ ไม้มงคลนะคะ มา ไม้มงคลนะคะ
แม่หมี
นาคราชนะคะ
แม่หมี
แล้วก็นี่ค่ะ
แม่หมี ตรงนู้นก็มี
อะไรครับ